ดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวม ดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลานะคะ เปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมค่ะ พลังงานและคำทำนายก็ย่อมมีทั้งตรงและไม่ตรง ดังนั้นให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูพลังงานของคุณกันก่อน พลังงานของคุณใบแรกเป็นราชินีดาบ แปลว่าในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้แคร์แล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะต้องดำเนินต่อไปเท่านั้น คือคุณก็ตัดเขาได้เหมือนกัน คุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ความรู้สึกของคุณแย่ คุณพร้อมตัดนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณคือคนที่เลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพา คู่กรณีของคุณนะคะ ดังนั้นอารมณ์ของคุณคือถ้าเกิดคบแล้วไม่ดี คบแล้วทำให้เป็นทุกข์ใจ คิดพิจารณาแล้วว่าส่วนใหญ่คบแล้วมีความสุขก็คบ แต่ถ้าเกิดมานั่งทบทวนแล้วส่วนใหญ่ มีความทุกข์มานั่งกระวนกระวายใจ หรือว่าคบไปแล้วไม่ทำให้คุณรู้สึกดีเลย หรือบางคนคบแล้วมาเอาเปรียบ หลอกลวงเงินทอง หรือทำให้ต้องเสียความรู้สึก คุณพร้อมตัดนะคะ จะไม่มานั่งเสียเวลาอีกต่อไป เป็นพลังงานแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์มีการสิ้นสุดลงนะคะ เป็นการสิ้นสุดแบบที่ไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็เป็นการสิ้นสุดแบบกระทันหัน อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ใจอะไรกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าคนที่คุณสิ้นสุดกันไปนั้นเป็นคนที่จริงๆแล้วเคยเป็นแฟนกัน ในอดีต เป็นเพื่อนกันในอดีตก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ต่างอายุกับคุณ หรือว่าอีกกรณีก็คือเป็นคนที่เคยกลับมาดีกันแล้ว จากนั้น ก็ จบกันไปอีกนะคะ นี่ก็คือ ทางฝั่งของคนที่คุณคบหาอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือหมายถึงว่า คบหากันรักกันแล้วกลับมาคืนดีกันอีกในลักษณะนี้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ มีความชัดเจน เป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็มองในเรื่องของเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ คบใครก็จะจริงจัง ไม่ได้มาคบเล่นๆ คบไปวันๆ ดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ คบแล้วไม่ได้จริงจัง คุณก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นคนที่มองในเรื่องของเหตุผลมากกว่า คือคบแค่คนคุยคุณก็ไม่เอาอะค่ะ คบแล้วก็ต้องจริงจัง แล้วก็ commit กันละกัน พลังงานในตอนนี้ก็คือคุณพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีเขาหรือไม่ คุณพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเดินทางสู่โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ รวมถึงกับที่ผ่านมานะคะ คุณมีปัญหากันกับทางฝั่งเขาอาจจะเป็นเรื่องความระหองระแหง ความไม่เข้าใจกัน หรือการใช้คำพูดที่อาจจะมีความหนักแน่นกับทางฝั่งเขาด้วย คือคำพูดของคุณจะไม่ใช่คำพูดที่อ่อนโยนหวานแหววอีกต่อไป จะเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยเหตุและผล เป็นความชัดเจน ซึ่งในบางครั้งอาจจะตรงมากๆสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วคำพูดของคุณคือเป็นคำพูดที่ตรงชัดเจน เอายังไงว่ามาในลักษณะนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาจะมาอีกครั้งหนึ่งคุณก็พร้อมเคลียร์ใจแต่เป็นแบบว่าต้องใช้เหตุและผลต้องเป็นความชัดเจนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่มาเสียเวลากับความรักที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้ว ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้นะคะ พลังงานคุณเป็นคนที่ในตอนนี้มองในเรื่องของเหตุและผลเป็นหลัก มองในเรื่องของความเป็นจริงเป็นหลักนะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวพลังงานของคุณในตอนนี้ก็คือพูดได้ง่ายว่ามันได้สิ้นสุดลงนะคะ ในใจก็คืนดีก็ได้ แต่ไม่คืนดีก็ไม่เป็นไรในลักษณะนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดดีก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าไม่ดีคุณก็พร้อมตัดอยู่แล้ว คุณรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตของข้างหน้าของคุณอ่ะมันมีอะไรที่คุณจะต้องเจอ ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วที่จะลุยต่อไปกับอนาคตของคุณกับสิ่งที่จะก้าวถึงอะค่ะ แล้วคุณก็จะมองในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วย ก็คือว่าถ้าเกิดคบแล้วแล้วมันไม่ดีก็ไม่เอาดีกว่าในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับพลังงานของคนที่ไม่เอาแล้ว คนคุยไม่เอาแล้วคำพูดดีๆ แล้วไม่มีการ action ที่ทำให้เห็นนะคะ พลังงานของคุณคืออยู่คนเดียวก็ได้ในตอนนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพลังงานทางฝั่งตรงข้ามของคุณนะคะ ว่าเป็นยังไง พลังงานฝั่งตรงข้ามของคุณจริงๆแล้วเขาจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ The Star เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะก็ได้ เป็นคนที่ใช้สื่อโซเชียล เป็นเน็ตไอดอล เป็น คนที่รู้จักอะค่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้หรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นก็หมายถึงคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีหน้าตาน่ารักหรือ เป็นคนที่แต่งตัวดีดูดีก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีคน เอ็นดู นิยมชมชอบเขานะคะแล้วก็จริงๆแล้วพื้นฐานเขาก็เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะแล้วก็ดูเป็นคนที่ มีความอ่อนโยนเป็นคนที่เป็นมิตรกับผู้คนนะคะความสัมพันธ์เหมือนกันกับทางฝั่งคุณเลยค่ะก็จบกันไปสิ้นสุดกันไปแล้วก็เป็นการจบที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะจบด้วยความรู้สึกที่ ตึงเครียดความรู้สึกที่เจ็บปวดหรือว่าจบด้วย คำพูดที่ ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ เขาเป็นคนที่ ทำอะไรหลบๆซ่อนๆทำอะไรไม่ค่อยบอกคุณหรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของ การที่เขาไป คบซ้อนก็ได้แบบว่าไปมีความสัมพันธ์ไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาอย่างเงี้ยก็ได้เนื่องจากพลังงานเขาเป็น The Star ด้วยนะคะก็คือจะมีคนมาชื่นชอบเขาแล้วตัวเขาก็อาจจะเหมือนกับ หยิบยื่นโอกาสตรงนี้ให้กับคนอื่นด้วย เป็นคนที่ชอบมีเพื่อนนะคะบางคนอาจชอบกินดื่มชอบไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่ามี คนมาแบบสังสรรค์บ่อยก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าก็เป็นคนที่เนี่ยค่ะมีการดึงบุคคลที่3เข้ามานะคะเป็นตัวเลือก เป็นคนที่เขาจะ พิจารณาอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นราชาดาบซึ่งก็หมายถึงว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ยึดหลักในเรื่องของ ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักด้วยคือเป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่ดูมีหลักการมากนะคะ มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดทำมันถูกต้องรวมถึงเป็นคนที่มักจะควบคุมความสัมพันธ์ด้วยอยากให้ ทางฝั่งของคุณนั้นอาจจะตามเขาหรือตามใจเขาก็ได้นะคะรวมถึงเป็นคนที่เหมือนกับจะทำงานเกี่ยวกับพวกตำรวจทหารก็ได้หรือว่าคนมีเครื่องแบบทุกประเภทก็ได้เหมือนกันนะคะเป็นคนที่มีความ เชื่อมั่นในตัวเองสูงอยู่พอสมควรเลยแล้วก็เป็นคนที่ มักจะ เปรียบเทียบความสัมพันธ์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาคุยกับคุณแล้วไปกันได้ ก็คุยต่อแต่ถ้าเกิดว่าคบกันแล้วไม่ค่อยดีเขาก็พร้อมตัดเหมือนกันนะคะก็ในลักษณะนั้นดังนั้นให้ดูพลังงานของเขารวมๆก็คือเป็นคนที่ พื้นฐานก็เป็นคนที่รักธรรมชาติหน้าตาดีอัธยาศัยดีแต่ว่าเรื่องราวมันมีเรื่องของการดึง หรือว่าการเปิดโอกาสให้บุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะซึ่งตัวเขาก็ยังเหมือนกับยึดว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรก็ได้เพราะว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะคะ ดูภายนอกก็ดูเป็นคนที่มีหลักการเป็นคนที่มีดูมีเหตุมีผลอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนน่าเชื่อถือนะคะก็เป็นคนทำงานในราชการก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ เรียนให้ทราบอะค่ะก็ออกแนวคนในเครื่องแบบนั่นก็ได้ นะคะแล้วก็อาจจะผ่านการมีคู่ครองมาแล้วด้วยเหมือนกันนี่คือพลังงานคร่าวๆแต่ให้ดูวิเคราะห์แล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่า คุณ เป็นเพราะว่า เขาอาจจะมีเรื่องแบบนี้คือเรื่องของการที่เขามีคนคุยการคบซ้อนแบบนี้ทำให้คุณเองรู้สึกว่าคุณ มีประเด็นกับเขาในเรื่องนี้ก็เลยพร้อมตัดใจยอมที่จะจบความสัมพันธ์ไปถึงแม้ว่าคุณจะยังมีความรู้สึกดีๆในอดีตนะคะกับเขาอยู่ นะคะแต่ว่าคุณก็มองในเรื่องของความถูกต้อง ในเรื่องของเหตุผล นะคะก็ พร้อมที่จะ ปะทะกับเขาได้เหมือนกันพร้อมที่จะปะทะคารมกับเขาได้นะคือจริงๆแล้วคุณเป็นพลังงานที่แบบคุณไม่ได้กลัวอะไรเขาอะค่ะจบก็จบขาดก็ขาดแต่ขอให้บอกความชัดเจน ขอให้คุณมีความจริงใจก็พอในลักษณะนี้นะคะ ไม่ได้เป็นพลังงานของคนที่จะ ให้อภัย <laughs> คือมองตามหลักเหตุผลนะเพราะว่าคุณไม่อยากจะให้ใครมา เขาเรียกว่าทำให้ความรู้สึกของคุณมันแย่ นะคะจะไม่ยอมให้ใครมาทำแบบนั้นกับคุณนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดูความเป็นไปได้แล้วกันนะคะว่าความเป็นไปได้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มัน จะมีโอกาสที่จะ กลับมาคืนดีกันไหมหรือว่า ทางฝั่งเขาเนี่ยเขาจะ กลับตัวกลับใจบ้างไหมนะคะ มาดูกันนะคะว่า ทางฝั่งเขาจะทำอะไร Justice มา Magician มา ทางฝั่งของเขาเนี่ยดูแล้วเหมือนเขากำลังใช้ความคิดที่จะ ทบทวนความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาจะต้องเลือกและต้องให้ความชัดเจนกับคุณ ดูลักษณะแล้วเขาเป็นคนที่กำลังจะใช้ความที่เขาพูดดีพูดเก่งพูดโน้มน้าวใจคนเก่งพูดน่าเชื่อถือ ในการที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์ที่มันมีคนเข้ามา วุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ค่ะเพื่อที่จะทำให้ความรักในครั้งนี้มันสามารถที่จะสานต่อไปได้สามารถที่จะพัฒนาไปได้หลังจากที่จบกันไปแล้วก็อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะอยากให้สิ่งแย่ๆมันจบไปแล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งเดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณนิดนึงนะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะ รู้สึก แย่รู้สึกปวดหัว กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทางฝั่งของคุณนะคะ รู้สึกว่า มันมีแต่เรื่องเครียดๆจนคุณรู้สึกว่ามันจะต้อง มีความชัดเจนแล้วก็ต้อง จบสักทีนึง จริงๆก็จบไปแล้วด้วย เพื่อที่ว่า คุณไม่อยากที่จะมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องมานั่งคิดเยอะอีกต่อไปอะนะคะ ดวงคุณอีกแบบนึง คุณต้องการ ความชัดเจนอยู่แล้วนะคะ คุณพร้อมชัดเจน พร้อมตัด พร้อมที่จะเดินหน้าต่อในชีวิตของคุณนะคะ ดังนั้นคุณมีแต่ความชัดเจนในใจนะคะ คุณจะแบบว่าไม่ได้ดูในเรื่องของ การให้โอกาสใดๆนะคะ คือไม่มีความรู้สึกที่จะมา มุ้งมิ้งอีกต่อไป เพราะว่า คุณ เป็นคนที่ในตอนนี้ดูเรื่องการกระทำเป็นหลักดูในเรื่องของเหตุและผลเป็นหลักนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูทางฝั่งของเขานะคะ เป็นการสรุปเลยก็แล้วกันนะคะ คลิปจะได้ไม่ยาวมากอะ ฝั่งเขาจะมีการเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ เขาอยากคุยอยากที่จะ ประนีประนอม อยากที่จะ ทำความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น มันเป็นเลข3เนาะก็อาจจะภายใน3วันหรือ3สัปดาห์ก็ได้นะคะ ภายในอาจจะเป็นก่อนก็ได้นะคะ จะมีการเข้ามาพูดคุยเพื่อเคลียร์ใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆ ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้ว แต่ก็อยากจะจบแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยดี แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งของคุณด้วยนะคะว่าทางฝั่งคุณคุณจะจัดการเช่นไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้พบกับ ทางออกการตัดสินใจ ที่มั่นคงของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการจะไปต่อก็ ขอให้คุยกันได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ move on ก็ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ